สวัสดีทุกคนที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้นะครับจะสอนการใช้ Ever System นะครับ การใช้ระบบอย่างเป็นระเบียบนะครับ โดยเรารวบรวมนะครับ เทคนิคการทำธุรกิจนะครับ แล้วก็ข้อมูลนะครับที่จะให้ศึกษาเบื้องต้นนะครับ อยู่ในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับมาที่ Cloverever.com นะครับ พอเรากดนะฮะ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ออกมานะครับ ก็จะมีนะครับว่ากลุ่ม Clover Ever คือใครเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะเห็นนะครับว่า เราเซตระบบไว้เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าคุณเอาความฝันมาฝากไว้ที่เรา ระบบเราจะเปลี่ยนเป็นความจริงแล้วส่งคืนให้คุณนะครับ เราเริ่มต้นนะครับ ก็ในหน้าแรกจะมีนะครับ ให้สำหรับเพื่อนใหม่ได้ศึกษานะครับ ก็จะมี Reborn กับข้อมูลธุรกิจ Legacy นะครับ เรามาดูกันนะครับ ข้อมูล Reborn นะฮะ เราจะเห็นคำว่า Password Reborn นะครับ เราก็กดศึกษาเพิ่มเติม มันจะไปเข้าหน้าอีกเว็บหนึ่งนะครับ เราก็กดใส่ Password นะครับว่า Reborn มันก็จะ go นะครับ ไปละ Reborn นะครับ ก็จะมี Welcome to Reborn นะครับ มีโปรแกรมคืออะไร โปรแกรม Reborn นะฮะ ตารางการกิน Reborn นะครับ เผื่อใครบางคนจำไม่ได้ คำถามที่พบบ่อยนะครับ มีคำถามตอบข้อสงสัยนะครับ Reborn กับโรคเสื่อมนะครับ โอ้ อันนี้ผมใช้บ่อยมากเลย Reborn กับโรคเสื่อม เพราะ Reborn ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของการลดน้ำหนักอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ตัวอย่างผู้ใช้จริงหลากหลายเยอะมากๆนะครับ ตารางโภชนาการว่าเรากินมื้อเคี้ยวอะไรดีได้บ้างนะฮะ ตรงนี้มีหมดเลยนะครับ เราลองเข้าไปดูได้นะครับ ทีนี้นะครับ ผมก็อยากให้เรานะครับ ลองใช้เว็บอันนี้สำหรับลูกค้า Reborn หรือเรากำลังทำตลาด Reborn นะครับ ก็ครบถ้วนเหมือนกันนะฮะ อย่างเช่นผมกด Reborn คืออะไรนะฮะ คราวนี้มันจะขึ้นคลิปที่อธิบายแบบสั้นๆไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีข้อมูลนะครับ ให้เราเรียบร้อย ถ้าเราอยากไปหน้าอื่นเรากดมุมบนขวาได้เลยครับ คำถามที่พบบ่อยนะครับ ก็จะมีคำถามที่ยอดฮิต ทำไมต้องลดไขมันด้วยนะครับ ทำไมต้องทานอาหารเสริม เราสามารถกดจุด3จุดมุมบนแล้วก็แชร์ได้นะฮะ แบบนี้นะครับ จะแชร์ไปที่ LINE ก็ได้เลยนะครับ เพื่อนเรานะฮะ เราสามารถส่งไปอ้างอิงหรือเราจะตอบก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็อยากให้เราดูนะครับ พอเป็นเว็บแบบนี้มันทำให้นะครับ มันเรียงให้เรียบร้อย แล้วมันก็ดูนะครับ ได้ง่ายมากนะฮะ นี่นะครับ มีวิธีการตอบทานดึกได้ไหมนะครับ มื้อเคี้ยวก่อนออกกำลัง ควรกินยังไงนะครับ นี่มีหมดเลยนะฮะ อันนี้ก็เรื่องของ Reborn นะครับ ผมขอไป ในส่วนของ part ธุรกิจบ้างนะครับ มาดูนะครับ ถ้าเราอยากศึกษาข้อมูลธุรกิจ Legacy เรากดศึกษาเพิ่มเติมได้เลยฮะ เพราะวันนี้นะครับ ใครที่เริ่มต้นธุรกิจ Legacy นะครับ ผมอยากให้ศึกษานะครับ Why Legacy ให้ครบนะฮะ ก็คือ Welcome นะครับ 8 นาทีของเรานะครับ แล้วก็แผนธุรกิจ 3 High นวัตกรรมสินค้า หรือจุดเด่นสินค้าแต่ละตัว Start with Why อันนี้สำคัญมาก ถ้าใครอยากเริ่มต้นธุรกิจเราต้องรู้คุณค่าของธุรกิจนี้นะครับ ว่าทำธุรกิจนี้แล้วโอ้โหมันมีมูลค่าขนาดไหนนะครับ โปรเจกต์ 4 เดือนแสนนะครับ สิทธิประโยชน์และ 5 คุ้มนะครับ การเล่าแผนธุรกิจนะครับ เราสามารถกดดูตรงนี้ได้นะฮะ แล้วก็แนวคิดในการสร้างธุรกิจโดย คุณธเนศลีลาพรนะครับพี่ทอมนะครับ ก็ตรงนี้นะฮะเราจะไปหน้าอื่นเรากดมุมบนขวาอีกรอบนึง เห็นไหมครับ จะมี Home มี Reborn นะครับ ที่เราเข้าไปแล้ว Y Legacy เข้าไปแล้วนะคือหน้านี้ คราวนี้จะมีข้อมูลสินค้าครับ เราสามารถกดดูสินค้าฉบับสั้นเผื่อส่งให้ลูกค้าได้ สินค้าเชิงลึกเผื่อเราศึกษาเองได้นะครับ นี่สินค้าฉบับสั้น พอเรากดก็จะมีนะครับข้อมูลแต่ละอย่างก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่สั้นๆตอบคำถามได้นะฮะตรงนี้นะครับ รวมทุกอย่างไว้ที่เรามีนะครับ แล้วก็ ผมให้มาดูเทคนิคออนไลน์เลยดีกว่านะครับ ถ้าคราวนี้ใครเริ่มทำตลาดออนไลน์นะครับ เริ่มโพสต์ เริ่มขาย เริ่มสร้าง branding นะครับอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับโซเชียลนะครับ ผมว่าเราต้องรู้เรื่องเหล่านี้ เพราะปกติเราไปเรียน คอร์สข้างนอกนะครับ ผมว่าเราเสียเป็นหลักหมื่นแน่นอน แต่นะฮะเราสามารถเรียนเรื่องเหล่านี้ได้ฟรีนะครับ จากเรียกว่านะครับผู้นำในกลุ่มเรานะครับ ที่สอนตั้งแต่นะครับ สูตรลับการสร้างเงินแสนในโลกออนไลน์นะครับ การเขียนแคปชั่นนะครับ การสร้าง branding การปิดการขายผ่าน inbox นะครับ วิธีการตอบเทคนิคการถ่ายรูปการไลฟ์สด แล้วเราก็จะมีอัปเดตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะฮะ คราวนี้มาดูนะครับ ระบบในการสร้างธุรกิจนะครับ ก็คือจะมีภาพรวมนะครับ เราจะเห็นภาพรวมในการสร้างธุรกิจนะฮะนี่เราก็จะเห็น step นะฮะแต่ทีนี้ถ้าเพื่อให้ง่ายเราก็เลยแยกมาเป็น เราเริ่มต้นเลยครับ การนัดหมายถ้าเราจะเริ่มนัดหมายนะครับ เพื่อทำเคสนะฮะเราก็กดดูคลิปการนัดหมาย พอเรานัดหมายได้เราก็เปิดโอกาสขายสินค้าหรือเปิดโอกาสทางธุรกิจนะครับ พอคุยจบนะครับ เราควรจะฝากลิงก์ฝากข้อมูลให้เขาศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ถ้าเคสนี้จบเป็นแบบเคสธุรกิจนะฮะเราก็ดูนะครับว่าหลังเคสหลังทำเคสธุรกิจเนี่ยควรจะศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะครับ หลังทำเคสสินค้าควรจะศึกษาอะไรเพิ่มเติมเพื่อสามารถเปลี่ยนจาก user ให้เป็นนักธุรกิจได้นะครับ และถ้าเรานัดต่อเขาได้เพื่อคุยเรื่องธุรกิจนะครับ รอบแรกเราควรคุยเรื่องอะไร นัด5สอนรอบที่1นัด5สอนรอบที่2เราควรคุยเรื่องอะไรนะครับ ตรงนี้เราก็เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดีไหมฮะ ทีนี้ครับการเรียนรู้ของผู้นำนะครับ ก็ถ้าใครมีเป้าหมายอยากประสบความสำเร็จนะครับ มีได้หลักหมื่นหลักแสน แบบมีโครงสร้างนะครับ เพื่อให้เราเติบโตต่อได้ง่าย เราควรจะเริ่มเรียนรู้วิธีการวิธีคิดนะครับ ในแต่ละเข็มที่เราตั้งเป้าหมายไว้ หรือถ้าเกิดใครเรียกว่าเติบโตมากกว่าเรียกว่านะครับ เราเติบโตเร็วอ่ะเราควรจะไล่ดูทีละคลิปนะครับ อย่างน้อยวันละ 1-2 ลิงก์เพื่อให้เรานะครับสามารถเรียกว่านะครับมีพื้นฐานรากฐานทางความคิดนะครับ แล้วก็ วิธีการในการจะประสบความสำเร็จนะครับ ก็มีตั้งแต่คนใหม่ Onyx Topaz Garnet Peridot Aquamarine ลองไล่ดูเป็นไปตามแต่ละเลเวลดูนะครับ แล้วก็เรามีปุ่ม Success Story นะครับ เราสามารถดูประสบการณ์ ของคนสำเร็จแต่ละคนได้ เพราะตรงนี้นะครับเรามีหลากหลายอาชีพมาก ถ้าเราจะไปสปอนเซอร์ไปคุยกับคนแต่ละอาชีพ ผมว่านะครับลองฟังประสบการณ์คนที่คล้ายๆ ผู้มุ่งหวังของเรา เพราะจะได้คุยง่ายและก็มีเรื่องให้เปิดใจง่าย สุดท้ายแล้วครับ การทำธุรกรรมนะครับ จะมีสอนวิธีการซื้อของออนไลน์ สอนการใช้ฟังก์ชันการสมัครนะครับ สอนการแจ้งยอดโทรนะครับ มีหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็สุดท้ายแล้วครับ ก็อยากให้เรานะครับ ลองใช้ระบบอย่างเป็นระเบียบนะครับ แล้วก็ลองสอนทีมงานเราสอนเพื่อนใหม่นะครับ ให้ลองใช้เว็บ Cloverever ดู เชื่อว่านะครับ จะทำให้เราสามารถนะครับ เรียนรู้อย่างเป็นระบบ แล้วก็มีระเบียบมีขั้นตอนนะครับอวยพรนะครับ ให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดีครับ